ก้าวที่เคยก้าวย่างอย่างมั่นคง ต้องเผชิญกับวันที่สะดุดล้มลง วันที่คุณต้องเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด กับอุปสรรคที่ไม่สามารถคาดเดาได้ เพียงคุณกล้าลุกขึ้นใหม่ แล้วก้าวต่อไปอีกครั้ง เราจะสู้ยืนหยัดไปด้วยกัน จงเชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วก้าวไปใหม่พร้อมๆกัน สินเชื่อ SME กล้าให้ คุณกล้าก้าว เรากล้าให้ จากธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย สอบถามรายละเอียดโทร 02 697 5454 ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย Everyone matters ใครไม่เห็นเราเห็น